สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กิจกรรมเติมเงินนะครับ นี่ครับ เป็นคัมภีร์นะไฮเปอร์บุ๊กนะครับเพื่อนๆ99 เพชรนะครับ เรารับเลยนะครับ ได้ฟรีเลยนะ เพชรก็ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเล่มที่3นะครับเพื่อนๆ ก็ปลดล็อกก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น Sky Wing นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น skin รถนะครับเพื่อนๆ ความเร็วสูงสุดบวก2นะครับ ลดความเสียหาย อันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นไอวอลนะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋านะครับเพื่อนๆ ไปก็เป็นคาตานะ ปืนนะครับแม็กเซเว่นนะครับ สวยมากๆนะครับ อันนี้ผมส่วนตัวผมชอบ รถกับคาตานะรถกับซองแม็กเซเว่นนะครับ แล้วก็สกายวิงนะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ มันใช้ไอ้นี่หมุนใช่ไหม กล่องนะครับเพื่อนๆ ไหนเอ่ย น่าจะเป็นอันนี้นะเพื่อนๆ ถ้าซื้อแยกก็จะเป็น1ชิ้นก็คือ10เพชรนะครับเพื่อนๆ ขั้นต่ำคือ3ชิ้นนะครับเพื่อนๆที่ได้มานะ ก็เฉลี่ยก็ ต้องได้5นะเพื่อนๆ ขั้นต่ำคือ5ถึงจะคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ เราจะใช้คูปองนะเพื่อนๆ เรามีคูปองอันนี้นะครับ ถ้าเราซื้อครบ 2,000 เพชรนะครับ ก็จะได้ส่วนลดไป700 เพชรนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ 1,300 เพชรนะครับ อันนี้ถือว่า กลางๆนะเพื่อนๆ โอ้ถือว่ายังไม่คุ้มนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ เราได้อะไรบ้างนะครับ 1,300 เพชรนี้นะครับ เราปลดล็อกอะไรได้บ้างนะครับ อ๋อมันต้องไปทีละขั้นเนอะเพื่อนๆผมก็ลืมนะครับอันนี้ใช้35นะเพื่อนๆลดนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เหมือนการอัปเกรดปืนนะครับโดยประมาณนะครับนี่ skin รถนะสวยมากๆเลยนะครับ ต่อไปไอวอลนะครับใช้55นะครับเพื่อนๆ นี่ก็สวยเช่นกันสวมใส่ไปเลยนะครับ อันที่3กระเป๋านะครับใช้75นะครับเพื่อนๆ นี่กระเป๋าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนผ้าคลุมนะครับ ก็อลังการนะครับ ก็อันนี้เราได้หมุนมา4ครั้งนะครับเพื่อนๆ ครั้งต่อไปเป็นคาตานะนะครับใช้105โทเค็นนะครับ ผมอยากได้แค่ อันนี้มากกว่า2แม็ก7นะครับเดี๋ยวเราไปหมุนอันนี้กันเลยดีกว่านะครับจะได้หรือเปล่านะครับ ได้มา5นะครับ ได้อีก5นะครับ น่าจะยากนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นปลดล็อกอันสุดท้ายนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนดวงดีก็ได้ตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ ได้มาอย่างละ5เองนะครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าเราไปเปิดอีกก็อีก 1,300 เพชรเป็น 2,000 เพชรนะครับ 2,000 เพชรถ้าเราเติมก็ประมาณ 600-700 บาทเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไหนเอ่ย นี่เรามีคูปองส่วนลดนะครับเพื่อนๆ ก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอ้มี10มาครับรอบนี้ มี10มานะ5ถือว่าคุ้มอยู่นะครับต่ำกว่า5นี่คือไม่คุ้มเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าซื้อแยกเป็นอย่างละ10นะครับ1อันต่อ เขาเรียกว่านะ1ชิ้น ก็คือ10เพชรนะครับเพื่อนๆ สามารถปลดอันนี้ได้นะครับคาตานะนะครับ แต่คาตานะผมก็ยืนยันนะว่าผมคาตานะ S สวยที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วแต่ชอบเลยนะ นี่โอเคปลดล็อกอันนี้ได้ด้วยนะ อ้าว คุ้มเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ ไม่ต้องถึงขั้นสุดท้ายนะครับเราก็ได้สกายวิงมาแล้วนะครับ มังกรสีทองนะครับเพื่อนๆโหอลังการมากๆเลยนะครับ มีการันตีก็จริงนะแต่ก็จะหมดเยอะหน่อยนะครับ เราไปปลดแม็กเซเว่นกันเลยดีกว่านะครับ นี่โหเอฟเฟกต์อลังการมากๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ค่าสถานะก็จะเป็น damage น่าจะบวก1นะครับแล้วก็ เพิ่มแม่นยำนะครับเพื่อนๆ อันนี้ใช้200นะเป็นท่าทางนะครับก็เดี๋ยวเรามาเก็บที่หลังนะครับเรามี Hyper Book แล้วนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ทั้งหมด2,600 เพชรนะครับ ได้มา1 2 3 4 5 6 7 ชิ้นนะครับเพื่อนๆผมถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะ ก็ ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ คาตานะใหม่นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ แต่ผมชอบ S นะมันดูแบบ อลังการกว่านะ ดูดุดันดีนะครับก็ของแบบนี้แล้วแต่ชอบนะครับเพื่อนๆก็ลูกซองแม็กเซเว่นนี่ ผมมีประมาณนี้นะ skin ไม่เยอะนะครับผมถึงชอบนะ แสดงในล็อบบี้ไปเลยนะครับ damage 1นะครับ ก็จะเป็น เหมือนอันนี้นะอันนี้เพิ่ม magazine นะครับแต่อันนี้ก็เพิ่มแม่นยำไปนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีก ice wall นะครับเพื่อนๆนี่ ice wall ประมาณนี้เลยนะ อันต่อไปก็คือ คอลเลกชันนะครับกระเป๋านะครับนี่ ผมใช้อันนี้อยู่นะ อันนี้มันจะดูอลังการอลังการนะครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะของแบบนี้แล้วแต่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับนี่เป็นกล่องศพนะครับ ต่อไปก็เป็นสกายวิงนะครับนี่ตอนแรกผมจะทำคลิปมังกร สีฟ้านะเพื่อนๆก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็พอดียุ่งๆนะครับก็นี่มาได้อันนี้เลยก็โอเคไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่นี้ก็จะไม่ได้ท่าเปิดตัวนะครับ ก็พาหนะก็จะเป็นอันนี้เลย ก็จะล้ำๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะคลิปน่าจะยาวหน่อยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน อันนี้เป็นอันใหม่เลยแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็กิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คุ้มอยู่นะสำหรับผมก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนได้คุ้มกว่านี้ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ